สวัสดีค่ะ พี่กัลมาไลฟ์แล้วค่ะ สวัสดีทางเพจ YouTube แล้วก็ TikTok พี่กัลนมแม่ค่ะ วันนี้มีสาระความรู้มาฝากพร้อมกับมาตอบประเด็นคำถามที่คุณแม่สงสัยนะคะ ใครเข้ามาแล้วกล่าวทักทายกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้กับพี่กัลได้เลยนะคะ ทั้งทางเพจ YouTube แล้วก็ TikTok นะคะ วันนี้พี่กัลนะคะ จะมาไลฟ์ในเรื่องของ สิบสอง สัญญาณหรือ สิบสอง อาการที่อาจจะบ่งบอกว่าลูกของเราเนี่ยมีความผิดปกติด้านความผูกพันนะคะ ซึ่งเกิดขึ้นได้นะ บางทีมันก็เกี่ยวกับการเลี้ยงดูสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ สิบสอง สัญญาณหรืออาการที่บ่งบอกว่าลูกอาจมีความผิดปกติทางด้านความผูกพันนะคะ หรือว่า attachment disorder นะคะ ลูกใครเป็นอยู่เนี่ยก็ต้องพาไปหาหรือว่าปรึกษาคุณหมอ เพราะว่าอันนี้ถ้ามีความผิดปกติแล้วมันต้องแก้โดยเร็วมันถึงจะแก้ได้ ไม่ ไม่อยู่ไปจนโตนะคะ แรก ข้อแรกนะคะ สัญญาณแรกคือกลั่นแกล้ง ชอบกลั่นแกล้งหรือทำร้ายผู้อื่นนะคะ ข้อที่สองค่ะ มีความยึดติดมากนะคะ ข้อที่สาม ไม่ค่อยยิ้ม ข้อที่สี่นะคะ เมื่อโกรธจะไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ จะระเบิดอารมณ์แบบอย่างรุนแรง อารมณ์โกรธอย่างรุนแรงค่ะ เวลาพูดด้วย ข้อที่ห้าค่ะ เวลาพูดคุยกับใครจะไม่ค่อยชอบสบตาค่ะ ข้อที่หกค่ะ เด็กกลุ่มนี้จะไม่กลัวคนแปลกหน้า ขาดความกลัวคนแปลกหน้าค่ะ ข้อที่เจ็ด ไม่รักผู้ดูแล ขาดความรักต่อผู้ดูแลหรือพ่อแม่ ข้อที่แปด คือมีพฤติกรรมดื้อด้านนะคะ เก้าค่ะ มีพฤติกรรมที่ไม่สามารถควบคุมได้ สิบค่ะ มีพฤติกรรมทำร้ายตัวเองนะคะ สิบเอ็ด ค่ะ ชอบดูคนอื่นเล่นนะคะ แต่ไม่ยอมเข้าร่วมนะคะ ข้อสิบสองค่ะ มี มีพฤติกรรมแยกตัวจากผู้อื่นนะคะ แล้วก็มีอารมณ์แบบวุ่นวายกระสับกระส่าย อันนี้คือ สิบสอง อาการที่บ่งบอกว่าลูกของเรานะคะ อาจจะมีความผิดปกติด้านความผูกพัน ซึ่งต้องได้รับการแก้ไขค่ะ เพราะไม่เช่นนั้นอาการเหล่านี้ต่างๆเนี่ย จะติดตัวไปจนโตนะคะ แล้วลูกก็จะอยู่ในสังคมลำบาก ไม่มีความสุข ต้องแก้โดยคุณหมอนะคะ แล้วต้องได้รับคำ คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องได้รับคำแนะนำในการเลี้ยงดูนะคะ ซึ่ง ซึ่งค่อนข้างต้องใช้ความอดทนสูงนะ ใน ในการเลี้ยงเด็กกลุ่มนี้ค่ะ ต้องให้คุณหมอแนะนำ แล้วเรากลับมาปฏิบัติที่บ้านนะคะ วันนี้บ่ายโมงแล้ว ขอบคุณทุกการไลค์การแชร์ เดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเข้ามาทีหลังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพี่กัลด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ